สปอตไลท์โซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ อาการเสียมาก็คือนิ่งสนิทเลยนะครับ เจ้าของเขาเล่าว่าก่อนที่มันจะนิ่งไปเนี่ย คือมันจะติดทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลยนะครับ ใช้รีโมทหรือใช้อะไรไม่ได้นะครับ ยี่ห้อ JD นะครับ ผมดูงานแล้วเนี่ยน่าจะเป็นของแท้เลยนะครับ ตัววัสดุตัวเนี้ยจะเป็นโลหะนะครับ แล้วจะมีปั๊มเป็น JD นะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์เป็นรับประกันของแท้ 60 วัตต์นะครับ ตัว 60 วัตต์ของเขานะครับทีนี้ก่อนนะครับ ตัว J ยี่ห้อ JD เนี่ยจากที่ผมเคยสัมผัสมานะครับ คือตัวเขาเนี่ยจะไม่ค่อยบอกวัตต์เวอร์ๆนะครับ ก็คือ 60 วัตต์ก็คือ 60 วัตต์ ก็คือเนี่ยเท่านี้นะครับ โคมประมาณเท่านี้นะครับ ไม่ใช่เป็นแบบวัตต์เวอร์ๆเลยนะครับ แล้วก็ผมก็มีตัว 40 วัตต์อยู่ที่บ้านอยู่เหมือนกัน เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย ก็คือตัวเลขเนี่ยมันก็เหมาะสมนะครับ แล้วก็เป็นยี่ห้อที่เป็นรุ่นแรกๆที่ทำตัวสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ รุ่นนี้ก็จะแกะง่ายหน่อย ก็คือใช้เพียงแค่น็อต 4 จุดเท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้อง ใช้ความร้อนในการแกะ แล้วก็เอาฝาออกได้เลยนี่นะครับ เขาก็จะมีเป็นยางซิลิโคนกันน้ำเอาไว้เพียงเท่านี้เองนะครับมาดูงานนะครับ ตัวโคมเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ ผมเคยเห็นโซลาร์เซลล์บางงานเนี่ยจะเป็นเพียงแค่กระดาษแกะบอร์ดออกมา เดี๋ยวเรามาวัดดูไฟดูก่อนนะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันมีอาการเสียหรือเปล่า เช็คไฟแบตเตอรี่นะครับ มันจะต้องได้อยู่ประมาณ 3 กว่าๆนะครับ 3.6 ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ภายในยังกิ๊กๆอยู่นะครับ จับเปลี่ยนบอร์ดเลยนะครับ ซึ่งผมก็สั่งบอร์ดมาแล้วนะครับ เป็นบอร์ดของตัวยี่ห้อ JD โดยเฉพาะเลยนะครับ ตรงรุ่นเลย แล้วก็วิธีการต่อมีสัญลักษณ์ไว้ให้อยู่แล้วนะครับ B ลบ แล้วก็ T T นี่คืออะไรนะ อ๋อ ตัวโซลาร์ตัวแผ่น T นี่คือตัวแผ่นนะครับ ส่วน L นี่คือตัวหลอดนะครับ บวกลบ เดี๋ยวทำการถอดแล้วก็เปลี่ยนใหม่ไปเลย ถอดแบตออกก่อนนะครับ แล้วก็ใช้เทปพันสายไฟปิดเอาไว้ เดี๋ยวมันเกิดช็อตปุ้มปั้มกันนะครับ ถอดขั้วของตัวแผงนะครับ แล้วก็หลอดไฟ ตัวแผงที่ซื้อมาใหม่นะ เดี๋ยวเติมตะกั่วหน่อย เริ่มจากหลอดไฟนะครับ หลอดไฟขั้วลบแผงนะครับ ตัวแผงไฟบวก ตัวแผงขาลบนะครับ แล้วสุดท้ายแบตนะครับ เอาขั้วลบใส่ก่อนนะครับ ถัดมานะครับ ไฟบวกต้องระวังนิดนึงนะครับ อย่าไปแตะโดนส่วนวงจรอื่นๆนะครับ โอเคโอย ติดแล้วนะครับ สว่างตาแตก ลองเทสตัวรีโมทรีโมทนะครับ ของเดิม รีโมทของเดิมใช้ได้นะครับ โอเค น่าจะเรียบร้อย เดี๋ยวประกอบกลับคืน ใส่แผงใส่โคม แล้วก็ใช้ยางซิลิโคนวางนะครับ ขอบยางซิลิโคนวาง แล้วก็กระจกวาง แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ยึดน็อตทั้ง 4 ด้าน โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวบอร์ดเดี๋ยวผมทิ้งพิกัดไว้ให้ข้างล่างนะครับ